สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันก้นโคกรถไถทองคำนะครับ อยู่ที่อู่ช่างต๊ะนะครับ บางระกำนี่ช่างต๊ะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราจะมาฟัง ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวถามก่อน อันนี้คือเครื่องย่ำนาใช่ไหม
ใช่ครับย่ำนา
เป็นย่ำนา
ครับ
ที่ว่าจะไปวิ่งกับพี่สันนะนะแต่ว่าบิวบิวมาใหม่
อ่าใช่ครับ บิวใหม่ครับ
อันนี้คือสเต็ปไหนบ้างเนี่ย
เก้าเจ็ด
ลูกเก้าเจ็ด
ครับ
วาล์วโต
ลูกเก้าเจ็ดวาล์วโตมีแคมแล้วก็ชักเก้าแปดชักร้อยห้าห้าหนึ่งห้าครับ
อ๋อ ชักร้อยห้าแต่ว่าเป็นลูกเก้าเจ็ดอ๋อ
ครับ ข้อร้อยห้าห้า
ข้อเป็นแค่ข้อร้อยห้านะครับ
ครับชักเก้าแปด
อืม แคมช่างหน่วย
ครับแคมช่างหน่วยระบบอะไรช่างหน่วยหมดช่างหน่วยจัดให้หมด
ระบบช่างหน่วยเออ ช่างหน่วยเป็นคนจัดให้นะครับ
อ่าช่างหน่วยจัดให้หมดเลย
แต่ว่าไปวิ่งแล้วเห็นบอกว่ายังไงนะไม่ค่อย
ยังไม่แรง
ยังยังไม่ค่อย <laughs> ให้โดนเป๊กใช่ไหม <laughs> เพราะว่าจะโดนเป๊กนะครับ อืม
ยังไม่วิ่งเท่าเขาเลย
อืมอืมเห็นเขาวิ่ง ไม่บางทีกล้องมันหลอกไง
อืม
เออ
ของผมเนี่ยมีแค่เนี่ยนี่เพิ่งขัดใหม่มันถึงใหม่ขัดที
อืม
ไม่งั้นเนี่ยแก๊งยังเก่ากึก
อืม
ปั๊มยังเก่ากึกกัน
นี่นะครับ เร่งแค่นิดเดียวอ่ะ ดูดิหนุนไว้ตั้งเยอะเนี่ย อันที่พี่สมคิดทำให้ผมเนี่ยก็ถอดหลักออกไปเลย
นิดเดียวก็
ถอดน็อตออกไปเลย <laughs> เร่งไปเลยไม่มีไม่มีเกินยังไงก็ตัดก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวฟังเสียงตัวนี้หน่อย
พี่สันเร่งมั้ง
ฮะ หมุนติดนะ
ครับหมุนติด
อ่า เฮ้ย โอ้รอบมหาศาลเลยอ่ะ
ยังไม่แรงนะพี่ทำเร่งไว้นิดเดียว
เออ
เรายังเก่าเราว่า
เออ
ว่าจะเก็บใหม่ยังไม่ได้เก็บสักทีลองไปลองวิ่ง
เออ ไม่ได้เก็บตามสี แรงมาก <laughs> ไม่น่าเชื่อ แต่รอบไม่มีตัดแน่นอน
ครับแต่ลงน้ำมันยังไม่แรงเลย
เออแต่ลงน้ำมันยังว่าละเสียงน่ากลัวมันมันเป็นเหมือนกับไอ้ตอนที่พี่สันไปทำแรงนะไอ้ไอ้เครื่องตัวแรงที่ไปซื้อมาตอนนั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำใหม่เสียงนี่เร่งตัวเปล่าเนี่ย
ครับ
กระจายนะครับแต่ว่าลงน้ำไปแล้วมันมันไม่มีแรงอืมมันมันคนละเรื่องเลยนะแต่ว่ารอบมันได้เยอะนะครับ นี่นะสปริง เร่งนิดเดียวนะครับหนุนเอาไว้เยอะมาก แต่ว่าสปริงแข็งเอาเรื่องอยู่นะ
ครับ
แข็งโป๊กเลยอะหรือว่ามันเร่งได้แค่นี้
ก็ตั้งสปริงไว้แข็งจัดครับ
เนี่ยมันยังมันยังไม่โดนน็อตเลยอะ
ได้แค่ได้แค่นั้นแหละครับ <laughs> สปริงมันแข็งแข็ง
อ๋อ อืม
<laughs> มันมีแค่ให้ตัวช่วงแรกๆอ่อนๆหน่อยแล้วก็มันมาตึงท้ายครับ
อืม อืมอ๋อ
ครับ
โอเคเสียงน่ากลัวมากเดี๋ยวจะได้ไปจัด meeting กันนะครับ
อืมเราพี่สันจัด
โอ้ ไปไหนมาสวัสดีครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาจากบ้าน
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะ
เรียนออนไลน์
อ๋อโควิด
ครับโควิด
แล้วเป็นไงช่องเดี๋ยวนี้ดังไปใหญ่แล้วนะ
ผ่านเกณฑ์แล้วครับ
ผ่านเกณฑ์แล้วใช่ไหมโฆษณาเข้าแล้ว
ยังครับเขายังไม่ส่งมา
อ๋อรออนุมัติอ๋อ
เขายังไม่ให้ตังค์
เขายังไม่ให้ทางสุดยอดมาก
ยังไม่ให้ตังค์ครับ
<laughs> ฝากช่องให้เฮงๆด้วยนะครับ <laughs> เฮงๆรถไถไม่ใช่เฮงซวยรถไถนะครับ
เฮงเฮงรถไถไง
อันนี้พี่สันก็มาจัด อันนี้ของน้องอ้ำครับอืม
อ่าครับ
ชุดนี้พันหกนับของยันมา
ครับ
ร้อยยี่สิบ
มี มีท่อสองนิดหนึ่งจะปล่อย
สองนิ้วหนึ่ง
อยากก็ไปลอง
มองดูเหมือนใหญ่เนาะแค่สองจุดหนึ่งแต่ว่ามองดูได้ตาเปล่าได้ใหญ่กว่าสองนิ้วเลยนะ
มัน มันสั้นเนี่ยมีใช้ไปแล้วใช้หน่อยเดียวมันเหลืองนิดเดียวเหลืองออกทอง
อืม ทำไมจะขายเหรอ
จังหวัดเดี๋ยวจะให้พี่สันไปลอง
ของผมมันไม่วิ่งหรือมั้งให้ช่างเอาไปขายเลย เอาเปล่าใครใครจะเอานะใบนี้
อ่า
ช่างขายเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่เดียว
สเต็ปแข่ง
สเต็ปแข็งใช่ไหมเนี่ย
อ่าครับ ใหญ่ๆเลย
อืมใหญ่ๆ
รูนะเป็นเบลม
อืมลูน่าแปนใหญ่มากนะครับเนี่ยนะ
ครับรูนะเป็นสี่สิบ
อืม
สี่สิบมิล เราก็เข้าวาวไว้
อ่า ลองทักหาช่างตะก็ได้นะเผื่ออยากได้
ของผมมันลูกเก้าเจ็ดมันมาโล่งเกิน
เออเออต้องต้องใส่กับลูกร้อยอ๋อ
ครับอย่างตอนแรกก็ทำใส่ก็ตอนนี้แค่ติดติดเบิ้ลมันมันวิ่งไม่ได้
อืมอืมต้องใส่กับลูกร้อยนะมันโล่งไปนะครับ
อ่า ถ้าลูกร้อยได้ครับ
เออลูกร้อยน่าจะได้นะครับ
ผมมัน แค่เก้าเจ็ดเนี่ย
อืม ลองทักหาช่างดีกว่าหลังไม้นะครับอืม ส่งนี้ก็มีนะครับส่งนี้พันเก้านะครับ ส่งนั่งขับนะครับ
แบบ
ถ้าเกิดว่าจะสั่งทรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
แบบเอาใจคนแก่
เออ <laughs> เอาใจคนแก่แล้วกว่าควันเข้าหน้านะครับ
เอ่อ
เอาสูงสูงสักหน่อย
ชอบสไตล์เดิม
เอาไว้ใส่มะม่วงอย่างว่า
ครับ
ปรับองศาได้นะครับตัวนี้นะ
อาจจะชอบแบบ หันออกข้างออกหน้ามั่งอะไรเงี้ย
อืมอืมจะหันออกเออหันออกข้างนิดหน่อยแล้วก็หันออกหน้าหน่อยแต่ว่าประมาณนี้แหละกำลังสวย
ครับ
เนาะ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวเนาะ
คนเดียวทำ
เชื่อมคนเดียวนะครับสำหรับช่างต๊ะ นี่นะครับลูกน้องไป บวชอยู่นะครับสี่เดือนแล้วก็จะออกมานะครับ <laughs> ลาบวชอยู่นะครับ นะ
นี่ไอ้ดีไอ้ดีได้เนี่ย
ไอดีได้สองพันสี่ โอ้ไอดีได้แบบ
ตรงนี้ลายใหม่
แบบสวมอ่ากองเดิม
อ่ามันมีลายเล่นหลายลาย
อืม
อ่าลายนั้นหมดแล้วก็ ลายธรรมดา มันเหลือแต่ลายนี้
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เท่าไหร่นั่น
อย่างนี้เหรอครับ
สวมเข้ากองเดิมน่ะ
ใส่ไว้พัน พันหนึ่ง พันหนึ่งครับมีตัวรัดมีอะไรพร้อมแล้วก็ติด
พันหนึ่ง อ่า อ่า
แผ่นป้ายผมเลย
อ๋อมีแผ่นเพจแล้วก็สายรัด
อ่าครับ
อ๋อหนึ่งพันบาทนะครับ
ไปถึงสวยเลย
อืมไม่ต้อง ไปทำอะไรนะครับสวยสวยแล้วเอามาใส่กับกองเดิมนะครับ ใส่กองเดิมอย่างกันนี้นะครับเนี่ย ถ้าอย่างกันนี้เท่าไหร่เนาะเนี่ย
หกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบอ่า
อ่าลองสวมได้เลย
อย่างนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อืม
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 นี่อย่างนี้พันหนึ่ง
ครับแต่มีแผ่นป้ายติดอีก
ก็มีแผ่นเพจอีกนะครับ
อืมครับจะประมาณนี้ยัง
อ่า
นี่ครับประมาณนี้
อ่าครับสวยนะครับ ตะบางระกำ
ครับ อืม นี่ดูเลย
อ่าแต่อย่างนี้ได้เลย
ครับ
มีของอยู่แล้ว
อ่ามีของอยู่แล้วครับ
อ่าอย่างนี้มีของอยู่แล้วนะครับ
ตัวมีของอยู่แล้วเราก็ใครทักมาแล้วก็ให้ได้เลย
อืม อืมอืมให้ได้เลยเนาะแต่ว่า
แล้วตัวถ้าชุดไหนที่เรายังไม่มีของเราก็ต้องให้รอหน่อย
อืมอืมรอหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันขึ้นไม่ทัน
อืม
ตอนนี้
<laughs>
ก็กำลังไล่ส่งออกทุกวันทุกวัน
อ่าครับ
ไปรษณีย์มารับทุกวัน
อ่าของมารับส่งออกทุกวันนะครับ อันนี้ของพี่สันนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ